เอาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับเราอยู่ในเกม UNDER World Office นะครับผม โอเคกดเริ่ม ยูจีน ฉันเป็นใคร เหมือนเด็กคนนี้จะสงสัยในตัวเขาเองนะฮะ เฮ้ย ทำไมนายถึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะ เฮ้ยตื่นขึ้นมา โอ้ย ร้อนเฮ้ยร้อนได้เริ่มห้องของยูจีนตอนเช้า ฝันนี้อีกแล้ว ฝันอะไรอ่ะ โอ้ยเด็กนี้กัน อ๋อกำลังจะเตรียมตัวไปโรงเรียนนะฮะ เฮ้ย สถานีรถไฟใต้ดิน ทำไมเริ่มรู้สึกหลอนๆแล้วอ่ะ รถไฟกำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง โอ้ย ฉันง่วงสุดๆเลย จุดๆๆร้านดอกไม้ เฮ้ย ดูสิ ร้านดอกไม้สวยงามจัง ลินดา คุณยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ มันก็จริงนะ ฉันรู้สึกแย่แทนเธอเลยจริงๆ เฮ้ลุค นี่นายดูเหม่อเดินเรื่องเนี่ย ไปโรงเรียนนั่นเหรอ เฮ้ย เออ นายนี่เอง โอ้ย ฉันเหนื่อยมากเลย เหมือนจะเป็นคนเงียบๆเก็บตัวนะเนี่ย ณ ห้องเรียน อุ้ย ลุก เลิกหลับได้แล้ว ตื่น อเมอร์สันกำลังโกรธเลย เราต้องไปแล้ว โอ้ย ฉันง่วงนอนมาก ครั้งนี้ฉันต้องอัดเจ้าหมอนั่นให้ได้ วูดดี้อยู่คนเดียวอีกแล้ว วูดดี้เหรอ กราสก็ไม่เคยพูดอะไรอีกแล้ว เด็กๆกลับบ้านกันเถอะ อีกแป๊บเดียวป๊าป๊าจะกลับถึงบ้านแล้วนะ จริงเหรอ เร็วๆเข้า ไม่นะ ก็ผมยังไม่อยากกลับบ้านนี่ อย่าไปดันคนเดียวเลย ทำไมตัวละครเรารู้สึกโดดเดี่ยวจังเลย วันนี้ยังไม่ได้พูดอีกสักคำอีกแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่ทำไม ฉันเป็นผีงั้นเหรอ โอ้ย ทำไมคำตอบแต่ละอัน ฉันเป็นผีงั้นเหรอ ฉันเป็นผีงั้นเหรอ ไม่มีใครคุยกับฉันเลย และฉันก็ไม่มีใครให้คุยด้วย ถูกแล้ว บางทีฉันอาจจะลองคุยกับพวกเด็กๆดู เด็กๆพวกนั้นนะ โอ้ย เราเลื่อนได้นะครับ เฮ้ย กลับบ้านกันเถอะ รถไฟใต้ดิน เฮ้ย อย่าหลับนะ อย่าหลับ เฮ้ย อย่าหลับสิ เอาแล้ว กูเข้าเชิงอย่างนี้ ขนลุกเลย ประตูรถไฟกำลังจะปิดลง อ้าปากค้าง ว้า เดี๋ยวฉันเลยป้ายตรงลงแล้วนี่ จะลงเดี๋ยวนี้ อ้าวนี่สินะจุดเริ่มต้นของความหลอน แต่เดี๋ยวนะฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นสถานีนี้มาก่อนเลย ฉันจะทำยังไงดี มองหาป้ายก่อนดีกว่าเราต้องดูป้ายก่อนนะครับ ฉันไม่แน่ใจว่ามีอีกหลายคนเป็นเหมือนฉันไหมมันก็คงมีป้ายบอกทางที่ไหนสักแห่งแล้วนะพบป้ายหนึ่งอยู่ถัดทางออกนี่กี่โมงแล้วเอ้าแล้วนั่นรถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้ว ฉันควรออกไปจากข้างนอกละเดี๋ยวเดินกลับบ้าน เดินก็เดินเข้าไปในสำนักงานสถานี ใช่แล้ว นี่ ใช่กำลังออกตรวจ ผู้ดูแล ยังคงทำงานอยู่ เฮ้ยค่อยโล่งอกไปที คุณเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อก ขอโทษครับ เฮ้ย ฉันไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงอะไร ทำไมไม่มีใครตอบล่ะ ขอโทษครับ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย ฉันรีบวิ่งไปทางออกก่อนที่เริ่มคิดอะไร ไอ้เย็ดแม่กูตกใจ นี่เหรอเนี่ยไอ้มันตามกูมา เฮ้ยเร็วเร็วเร็วไฟ ฉันยังรอดอยู่ยังมีชีวิตหรือเปล่าแต่นั่นอะไรอ่ะเป็นผีหรือเปล่า เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย ไอ้สัตว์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  ฉันจะออกไปจากที่ทางออกอยู่ไหนเฮ้ยเย็ดแม่ขนลุกอยู่ไหนมึงรีบวิ่งวิ่งไป เฮ้ยคนเฮ้ยเฮ้ยคนไอ้สัตว์มึงรีบไปช่วยเลย เปิด โอ้ย เมื่อกี้อะไรน่ะ วิญญาณออกจากร่างทำไมฉันหมดสติไปด้านนอกสถานีล่ะ ไม่มีใครรู้จักเฮ้ย ฉันออกไปไม่ได้เพราะว่าประตูปิดเดี๋ยวนะนั่นมันฉันหมดสติอยู่นี่ เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย นั่นมันเต้นอยู่เหรอเดี๋ยวอะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเหี้ยขนลุกเลยสุด นั่นกินอะไรน่ะ ใครอะ หัวใจของนายเต้นอยู่เหรอ ไม่ใช่คนมันไม่ใช่คนมึงอย่าไปคุยกับมัน ไอ้เหี้ยมันได้ยินด้วยนะ เฮ้ย ถอยถอยด่วน ก็อมไว้ในปากจะไม่มีใครได้กินก็เคี้ยวเคี้ยว ไอ้เหี้ยมันจะกินมึงเสียงของไซนาเต้นตุ๊บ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 ข้าอิจฉาจังหวัด เฮ้ย หนีดิมึงทำเหี้ยอะไรอะ หยุดนะหยุดนะ ข้าต้องการมัน ข้าอยากได้ อะไรใครก็ได้ช่วยด้วย ต้องคนเราต้องให้คนช่วย ใครได้ช่วยด้วย คุณเริ่มวิ่งทันหันในคิดอะไร วิ่งนี่เป็นใครอยู่ที่นี่เลยเหรอช่วยด้วย ข้าต้องการดมกลิ่นและกลิ่นลิ้มรสความเคี้ยว มันดังตุบตุบตุบอีกแล้วหัวใจ ไม่ สุดท้ายฉันก็เลยตายคนเดียวแบบนี้ฉันไม่ต้องการตายแบบนี้ ใครจะยอมตายวะ ผู้หญิงเฮ้ย นานมากกว่าจะหานายเจอ แล้วนายวิ่งไปทั่วเลยมีใครบางคนคว้าแขนคุณไว้ นายคิดว่าจะไปอีกไกลแค่ไหนเนี่ย นายจะตายแน่ๆถ้านายยังคงทำแบบนี้อยู่ ใครอะ เขาคือใคร คิมยองจุก ทุย นั่งลงซะ อย่างเงยหน้าขึ้นมองไม่งั้นหัวนายจะโดนตัดทิ้ง มีอะไรบางอย่างคมๆ ยัดมา นี่ไม่ได้การฆ่าพวกเขาหรืออะไรนะแต่ว่า จะช่วยยืดหยุ่นเวลาให้เราได้นิดนึง ลุกขึ้น คุณเป็นใคร นายกำลังถามว่าฉันเป็นใครเหรอ นายไม่สงสัยเกี่ยวกับร่างกายของนายเลยเหรอ ใช่ร่างฉัน ร่างของนายยังอยู่ดี ผีอีกตัวหนึ่งคงการปกป้องร่างของนายอยู่ฮะ ตามมาฉันจะพานายไปปกป้องร่างเหรออ๋อแปลว่าไอตอนที่เราหลุดออกมาผีนั้นมันช่วยเรานายมาไกลมากเลยนะเฮ้อ เราเติมเงาด้านนั้นไปไม่กี่อึดใจต่อมา อ๋อเนี่ยเหรอ เฮ้ยนายไม่เป็นไรนะ ผู้อยู่เหนือธรรมชาติ นี่ใครเนี่ย อาจจะไม่ใช่มนุษย์อีกแล้วสิใช่ไหมฉันคิดว่าเราคงต้องตามเก็บชิ้นส่วนกระจัดกระจายกันก่อนนะใกล้แล้ว ก็ดีเหมือนกันเราจะได้ไปจากที่นี่กัน เหมือนนายจะสนุกอย่างนั้นแหละ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันต้องมาดูแลอะไรอย่างมีชีวิตอย่างนี้ด้วย ฉันไม่ต้องสนใจเรื่องไร้สาระฉันต้องการกลับไปจากทำงาน โอเคไปกันเลยเราจะต้องกลับมาพวกเราด้วย อะไรนะ ฉันเหรอ ร่างของนายอยู่ข้างใน ไม่เป็นไรหรอกนะเราจะเป็นผีสำนักงานโดยยมโลกเราไม่ทำร้ายมนุษย์โดยปกติอะนะ โดยปกติเหรอหมายความว่านาย ก็ทำได้นะสิ ถ้านายไม่อยากเชื่อพวกเรางั้นนายก็จงต่ออยู่ตรงนี้ตลอดไปแล้วกันนะ พาพวกเราไปด้วยเธอบอสขอโทษที่ทำให้นายกลัวนะ ปกติแล้วคนอื่นๆจะตกใจจนสลบไปกันหมดเวลาที่เห็นหน้าฉันน่ะนั่นนายเหรอ monster นั่นนะ monster นั่นนะ ฮ่าฮ่าใช่แล้วมันคือผีตนนั้นปกติแล้วคนที่ตกใจจนสลบไปแบบนั้นผู้ดูแลสำนักงานพบในวันรุ่งขึ้นนายก็จะกลับบ้านพอเราไม่คิดว่านายจะวิ่งหนีต่อยมโลกและมนุษย์ออกแบบนี้นะแต่ว่าอ๋อมันคือคนที่หลอกเรานี่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันขอโทษ มีผีที่เป็นมิตรกว่านี้ที่อยู่ข้างในนะ บางทีนะอาจทำตัวดีๆและอาจจะหาทางหนีได้ก็ได้ ใครก็ไม่รู้บางทีพวกเราอาจจะหยุดพวกเราให้ก็ได้นะ นายทำร้ายฉันเหรอ อ่าล้อเล่นนะ <laughs> ฉันปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย สำนักงานผู้ดูแล มันรู้สึกแตกต่างจากเมื่อกี้นิดหน่อย มันรู้สึกซีดๆผีสองตัวตนอยู่ในสำนักงาน อ๋อนี่เขาชวนเราคุยนะฮะ หวัดดีสวัสดีหวัดดี หวัดดี <coughs> แปลงเสียงกัน ผีใหญ่นั่นอะไรเนาะเด็กน้อยอย่างนั้นมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ผีพวกนี้ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนพวกเจอมาก่อนเลยนะ สวัสดีครับ นั่งได้ตามสบายเลยนะ เรายังไม่ได้รื้อเก้าอี้อีกมาเลยนะ แต่ผีน่ะไม่สนใจเรื่องความสะดวกสบายเท่าไหร่นักหรอกเจ้ารู้ใช่ไหมนั่งซะพวกเราจะได้แกล้งทำเป็นเหมือนว่านั่งอยู่ตรงนั้นซะล่ะ ริเวอร์เธอก็ไม่ควรอยากจะกลับบ้านมั้งไม่นะ เธอกำลังทำให้เรื่องมันแย่ลงนะ เอาเถอะว่าแต่นายชื่ออะไร เราจะบอกชื่อไปเลยดีไหม เขาถามเขาช่วยเรานะครับเราต้องตอบตรงๆ ฉันชื่อยูจีน ยินดีที่ได้พบกันนะยูจีน นายกำลังอยู่ที่สำนักงานยมโลกเราช่วยภาคมนุษย์ พวกมนุษย์มาหาเรื่องผีน่ะริเวอร์หุบปากซะ ส่วนผีที่ตนไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นั้นนายเรียกเขาว่าบอสก็ได้ ฉันชื่อริเวอร์คุณยายตรงนั้นชื่อโจแอนและผู้เด็กน้อยคนนั้นชื่อเฮเดน ไงฉันเฮเดนนายชื่อจูจีนเหรอเย่ตอนนี้เฮเดนมีเพื่อนแล้ว ทำอะไรของเด็กคนนี้วะ นายอยากเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ ใช่แล้วเพื่อน ยังไม่ใช่เพื่อนซะหน่อยเฮเดน คือมันเร็วมาก ต้องใช้เวลาสักพักถึงจะเป็นเพื่อนกันได้แท้กันได้เนาะ ไปคลุกโคลนด้วยกันและเห็นความดีกับความด้านร้ายของกันและกันแล้ววันหนึ่งพวกเจ้าสองคนจะกลายเป็นเพื่อนกันแบบไม่รู้ตัวเลยจริงไม่จริงหรอ ผมก็คิดแบบนั้นครับ ถูกต้องแล้วจ้าผมพูดเก่าๆมักถูกเสมอ โอ้มันยากจังแฮะ แล้วเราค่อยเป็นเพื่อนกันทีหลังนะได้ไหม ใช่แล้ว แต่นายไม่ควรเป็นเพื่อนกับใครได้นะการมีเพื่อนแย่ๆมันจะแย่ยิ่งกว่าไม่มีเพื่อนเลยซะเลย อย่างบอสอย่างพวกเราเนี่ยพยายามทำตัวปกติแต่ลึกๆก็ไม่ปกตินะ ใช่ไหมยูจีน พวกเขาไม่ดูเลวร้ายอะไรกันนักนะ ยูจีนบางทีนะ ยานายอาจจะหมดอายุแล้วก็ได้สายตานายแย่ขนาดไหนเนี่ยฉันยังเย็บปากเธอสนิทสักทีเย็บปากเธอสนิทงั้นเหรอ บอสจะพูดถึงตอนหน้านี้เด็กๆกันเหรอ ที่จริงแล้วน่ะยูจีนน่ะเป็นทางออกของโลกนะรู้ไหม ที่พวกคุณช่วยผมไว้คือทางออกของโลกงั้นเหรอ เธอยิ่งทำให้เด็กนี่น่ากลัวมากกลัวมากขึ้นนะจะทึ่งเลย ถ้านายจะไปโลกหน้าเพราะว่านายตายแล้วล่ะก็ วิญญาณของนายจะต้องเป็นสีเงาทึบเหมือนพวกเราเนี่ยข้างนอกนั้นไม่ใช่โลกหน้าโลกหน้าไม่ได้ไปง่ายๆแบบนั้น พวกเรา อยู่ที่นี่เชื่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกหน้าวิญญาณทุกตัวเตรียมตัวเดินทางข้ามรอยเชื่อมต่อนี่สถานที่นี่สำคัญมากเลยเหรอ ให้เธอพูดให้จบก่อน ท่านนายอยากจะปลดปล่อยความเสียใจทั้งหมดทิ้งไปและชดใช้สิ่งที่ทำพลาดเอาไว้ร่างกายทั้งหมดของนายจะกลายเป็นแสงสว่างไม่ใช่เงามืด จากนั้นนายก็จะจางหายไป พวกเราไม่รู้นะหรอกนะ แต่ก็อาจจะไปนรกหรือสวรรค์ก็ได้ หรือไม่ก็อย่างนั้นก็ต้องไปทำตามวิธีตลอดไปเฮเดนไม่ได้ทำผิดเยอะหรอกเพราะงั้นเฮเดนออกไปนี่ไม่ได้ เฮ้ยเด็กสมัยนี้มันเรื่องศีลธรรมก็ทำสมัยฉันนะ อยากรู้เฮเดนตายแต่เด็กเลยเหรอ เฮเดนตายแต่เด็กเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากอยู่ตอนนี้หรอกนะ เอาเถอะถ้านายไม่อยากวนเวียนอยู่ที่นี่ก็เรื่อยๆก็ตลอดไปแล้วก็ เธอต้องชดใช้การกระทำที่นายทำผิดเอาไว้ก่อนทั้งหมดก่อนนะนายต้องชดใช้การกระทำผิดนี้ด้วยการ ก่อไว้ทั้งหมดเสียก่อนและตอบแทนสิ่งดีๆที่เคยทำไว้นะ ลิ้นพันหมดแล้วจะทำยังไงได้หรอครับ ท่านนาย ทำอะไรไม่ดีกับใครไว้ก็เพิ่มความผิดมากขึ้นถ้านายถูกลงโทษก็ทำให้เกิดคนอื่นต้องใช้ความผิดถ้านายได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นนายก็ต้องตอบแทนความเมตตาเหล่านั้นด้วยการช่วยเหลือพวกเขาคืนเรียกว่ากรรมไง ส่วนตัวแล้วฉันชอบชดใช้ความเสียหายมากกว่านะปกติเธอทำความเสียหายอยู่แล้วนี่ฉันก็พูดไปเรื่อยไม่ต้องฟังหรอก ฉันหวังว่าการกระทำที่ของเธอจะไม่เพิ่มขึ้นอีกนะ ทุกอย่างบนโลกเชื่อมต่อกับเธอเพราะงั้นเพิ่มขึ้นเพราะงั้นมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเห็นว่านายกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมพวกคุณถึงบอกผมเรื่องทั้งหมดนี่ล่ะ ผมควรเป็นคนดีใช่ไหมครับ ใช่แล้วนั่นสรุปได้ถูกแล้วไม่ใช่แบบนั้นฉันจะชอบเท่าไหร่หรอกเพราะฉะนั้น นายก็นี่มีหนี้ทั้งต้องชดใช้ด้วยแหละเหมือนกันอะไรนะฉันช่วยชีวิตนายพวก monster แล้วไง อ๋อ ถ้าฉันปล่อยนายไว้ที่นั่น พวกนั้นคงเอาร่างนายไปแล้ว และนายก็คงได้ล่องลอยวนเวียนอยู่ในสถานที่แย่ๆแบบนี้ ไม่ใช่คน และไม่ใช่ผี จริงเหรอ ขอบคุณครับ อูจีมารยาทดีนะ แต่นี่งั้นเหรอ ความเมตตาของการช่วยชีวิตคนน่ะ มันเป็นสิ่งที่ยกย่องอย่างยิ่ง การชดใช้ยาก ยากหน่อยเมื่อตาย เพราะงั้นเธอขอแนะนำให้เริ่มตอบแทนณตอนนี้เลย แต่ต้องทำยังไงล่ะ ที่จริงแล้วเรื่องนั้นพวกมนุษย์ก็ต้องชดใช้หนี้กันยังไงล่ะ ฉันไม่ควรอยากยุ่งเรื่องของพวกมนุษย์หรอกนะ พอยูจีนเป็นหนี้ฉัน ฉันก็ต้องได้รับการตอบแทน ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ทำงานสำนักงานยมโลกเพื่อใช้หนี้แล้วกัน อะไรนะ โอ้ เย้ ทุกคนเงียบ เอาจริงเหรอบอส ทำงานอะไรหรอ นายดูกระตือรือร้นดีนะ ฉันมีความผิดมากมายที่ต้องชดใช้ ฉันใช้หนี้ของตัวเองด้วยการดูแลพวก monster ฉันเก็บรวบรวมผีตนอื่นๆในสถานที่คล้ายๆกันนี้ และเป็นสำนักงานของแต่ว่า monster สังเกตเห็นการซ่อนตัวของฝันของมนุษย์อยู่ ถ้าหากพวกนั้นได้ครบฉันต้องความช่วยเหลือซะหน่อย ถ้านายช่วยฉัน3 ครั้งฉันจะยกหนี้ให้นาย ผมเอาด้วย ผมเอาด้วย ผมเอาด้วยแน่ใจที่สุด ผมมีเพื่อนแล้วตอนนี้ สมัยฉันต้องชดใช้หนี้ของเจ้าชีวิตด้วยชีวิต และตอนสมัยนี้กูใช้ชีวิตเพื่อหนี้โลกนี้โลกเป็นแบบไหนกันแล้วเนี่ย วันนี้มีอายุที่นี่คุณยายโจแอน โอ้ ตอนนี้เรียกนายว่ายังไงดี เด็กฝึกงานใหม่ คำศัพท์สมัยนี้ยากจัง เพราะเราเรียกรุ่นน้องของเรา ฉันเรียกว่าเด็กใหม่ ฉันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าฉันคิดว่าฉันพาตัวเจอปัญหาซะแล้วสิ นายมีคำถามไหมรุ่นน้อง เรามีคำถามครับ ผมมีคำถาม ความอยากรู้เป็นสิ่งที่ดีนะ ตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะ นายจะรู้เองเมื่อนายเริ่มต้นทำไป เฮ้ย ป๊อกป๊อก ดวงตาคนลืมมืดลงในทันที แอะหลับไปแล้ว ฮะ เสียงหายใจหอบ ทุกคนไปไหนกันหมด ทุกคนไปไหนกันหมด ฉันยังอยู่ในสำนักงานเดิม ฉันกลับมาอยู่ในโลกความจริงแล้วเหรอ แล้วทุกอย่างตอนนี้เป็นแค่ความฝันงั้นเหรอ เฮ้ย ใช่นะสิว้าย มีป้ายหนึ่งติดอยู่เมื่อนายเดินกลับลงไปที่ซานซาลาโทรหมายเลขที่เขียนไว้บนตรงนั้นผู้ดูแลสถานีจะรับนายเองฉันจะไปเจอนายในความฝันพรุ่งนี้ฮ่าฮ่า ไอ้เย็ดปัดกูตกใจหมดเลย ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยบทที่1ยูจีน เอาละครับก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากนะครับ ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจโควิดกำลังมาก็ขอให้ทุกคนระวังเนื้อระวังตัวและก็ระวังความปลอดภัยของชีวิตด้วยนะครับโอเคครับออกจากบ้านล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับปิดแมสกันด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ